ครับ สวัสดีครับ ขณะนี้ A2P กำลังนำเสนอ หุ้นที่น่าสนใจ ต่อสู้กันอย่างมันหยดนะครับ ที่ชื่อว่าเบม ดูครับ เบม บิด แปดจุดศูนย์ห้า offer แปดจุดหนึ่งศูนย์ นะ เป็นจุดวัดใจสำหรับวันนี้ นะผู้ที่สนใจนะครับ กำลังวัดใจกันอยู่ หุ้นทำนิวไฮมาตลอด เราจะกล้า เราจะยอมแพ้ เราจะถอยหรือเราจะสู้ ก็ลองดูนะครับ นะอีกตัวหนึ่งนะครับตัวข้างๆกัน ที่ซุปเปอร์บล็อก ตัวนี้ นะครับสำหรับวันนี้ ก็อยู่ในระดับ หนึ่งจุดแปดเจ็ด กับ หนึ่งจุดแปดแปด นะครับ ลองดูนะครับ ใน เวลาปิดตลาดปิดนั้น จะ อยู่ในแดนบวกหรือลบกันแน่นะครับ นะ ครับสำหรับซุปเปอร์บล็อก นะ volume ซื้อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ล้านขาย แปดสิบสองล้านนะขณะนี้ นะสำหรับผู้ที่สนใจ ก็ลองติดตามดูนะครับหุ้นสองตัวนี้ ว่าจะมี ดีอย่างไร ใครจะได้ใครจะเสีย นะครับลงทุนเงินทองเป็นของท่าน กำไรก็ได้กับท่าน โปรดพิจารณานะครับ A2P TV รายงาน ขอฝากกดติดตามด้วยนะครับ Subscribe